มึงมาทำไม
โทรไปก็ไม่รับเล่นตัวเพื่อ
ไม่รับก็แปลว่าไม่อยากคุยปะ
คือกูจะมาบอกมึงว่า มึงไม่ต้องย้ายออกแล้ว เดี๋ยวกูย้ายออกเอง
เพื่อ
เรื่องของกู
โอ้นี่ก็เรื่องของกูเหมือนกัน
ไม่คือ กูไม่อยากรู้สึกติดค้างกับมึงแล้วเว้ย ทั้งตอนนั้นที่มึงช่วยพา แล้วก็ตอนที่มึงต้องโดนย้ายโรงเรียนอีกอะ เอาเป็นว่า ครั้งนี้กูออกเองแล้วกันจะได้จบ
นั่นกูย้ายออกอะดีแล้ว เพราะกูอยากให้มึงรู้สึกผิดต่อไปเรื่อยๆติดค้างกูไปเรื่อยๆ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ กูบอกว่าเดี๋ยวกูออกเอง
งั้นเดี๋ยวห้องกูไปละ เตียงแม่งนุ่มว่ะ ไป
ย้ายไปเดี๋ยวกูย้ายออกเองมึงออกไปได้แล้วอย่ากวนตีนนี้ไป
ไม่ ไม่
เดี๋ยวกูย้ายออกเอง
กูไม่ย้าย
ไป
กูจะอยู่ที่นี่
ไป
ไม่
ไป มึงก็รู้ว่ามึงสู้แรงกูไม่ได้นะเว้ย
อ๋อเหรอ ว้าโอ๊ย มึงคิดว่าสู้ได้มึงก็มาโอ้ย เอ้ยไปยอม
เฮ้ยบานไม่เอาแบบนี้ไม่เอาบาน
บานไอ้ออนไอ้ปากไม่ไอ้ออนไอ้
บาน ไอ้ขอร้องไม่เล่นจักรจีไม่เอา จักรจีไม่เอาบานบานไอ้เชี่ยจักรจีไม่เอา
น้องคะอุ๊ยคุณแม่ ขอโทษนะคะคือพอดีเมื่อกี้น้องคนที่มาดูห้องเมื่อเช้าอะค่ะเขาโอนเงินค่ามัดจำห้องนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ห้องนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
เอ้า เรามีห้องอื่นอีกไหมครับ
ตอนนี้ห้องเราเต็มหมดแล้วอะค่ะยังไงพี่ต้องขอโทษน้องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ อ๋อ พี่รบกวนน้องสองคนอีกอย่างหนึ่ง รบกวนไปทำกันที่อื่นนะคะ
เอ้ยไม่ใช่ครับพี่ พี่ครับ เฮ้ย
สรุปกูเคลียร์แล้วนะ
เคลียร์อะไรมึง
ก็ ที่กูติดค้างมึงไง วันนี้กูออกตัวไปแล้วว่ากูจะย้ายถึงแม้ว่ากูจะไม่ได้ย้ายก็เหอะ ถือว่ากูรับผิดชอบแล้ว
ตรรกะอะไรของมึงวะ มึงอะติดค้างกู จนกว่ามึงจะย้ายออก มึงไปหาหอใหม่รอได้เลย
กูไม่ย้าย ถ้ากูย้ายอ่ะมึงก็จะติดค้างกู
เชี่ยมึงไม่พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
มึงอะแหละพูดไม่รู้เรื่อง
มึงอะพูดไม่รู้เรื่อง
ก็กูบอกไปแล้วไงว่ากูออกตัวไปแล้ว
เชี่ยตรรกะอะไรของมึงไม่ได้
มึงฟังกูหรือเปล่าล่ะ
เชี่ยมึงไม่พูดไม่รู้เรื่องว่ะ
มึงอะแหละพูดไม่รู้เรื่อง
มึงอะพูดไม่รู้เรื่อง
มึงไม่ฟังสิ่งที่กูพูดไง
ตรรกะอะไรของมึงไม่ใช้ไม่ได้
ตรรกะอะไรมันจะมาตรรกะอะไรมึงไม่ฟังไง
มันไม่ได้ไงกูไม่ฟัง
ก็เนี่ยมึงพูดไม่รู้เรื่องมึงพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยฮะ
สมหน้าไอ้ไฟ
กดปิดหาพ่อมึงเหรอ
ทำไม
จะเอางี้ใช่ปะ ได้ เดี๋ยวเจอกัน จะเอางี้ใช่ปะ
ไอ้พัดไม่เล่นไม่เล่นไอ้พัด